ครม.ไฟเขียว มาตรการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา แจกผู้ปกครองนักเรียน 2,000 บาทต่อคน ครม.เห็นชอบในหลักการมาตรการช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการให้ความช่วยเหลือประชาชนระยะเร่งด่วนตามมติครม.เมื่อ 13 กรกฎาคม 2564 สำหรับภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ดังนี้ 1. นักเรียนในระบบการศึกษาไทย สนับสนุนค่าใช้จ่ายให้ผู้ปกครอง 2,000 บาทต่อนักเรียน 1 คน จัดสรรค่าใช้จ่ายให้สถานศึกษาเพื่อช่วยจัดการเรียนรู้ ลดหรือตรึงค่าใช้จ่ายโรงเรียนเอกชนให้เท่ากับปี 2563 2. นิสิตนักศึกษาไทยระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษา สถาบันอุดมศึกษาของรัฐ รัฐและสถาบันอุดมศึกษาร่วมจ่ายค่าเล่าเรียนและค่าธรรมเนียม ส่วนที่ไม่เกิน 50,000 บาท ลด 50% ส่วนที่เกิน 50,000 บาท แต่ไม่เกิน 100,000 บาท ลด 30% ส่วนที่เกิน 100,000 บาท ลด 10% ส่วนลดสูงสุดรวมกันไม่เกิน 50% สถาบันอุดมศึกษาเอกชน รัฐสนับสนุนค่าเล่าเรียน ค่าธรรมเนียม 5,000 บาทต่อคน สถาบันช่วยเหลือเรื่องอื่นๆ เช่น ขยายเวลาผ่อนชำระ จัดหาอุปกรณ์และโปรแกรมยืมเรียนออนไลน์ ลดค่าหอพัก สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ